ยังบ้านเลขที่ สองศูนย์เก้า หมู่ที่ สอง ตำบลไผ่เขียว อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี ดำเนินการในภารกิจสุดท้าย มอบบ้านให้แก่นางเฉลียวการธัญกร โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากนายสิทธิชัยเทพภูษารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส กิจกรรมเริ่มจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามประธานฝ่ายสงฆ์เดินทางถึงมณฑลพิธี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแผ่ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีสมาทานศีลเสร็จแล้วเจ้าคณะอำเภอสว่างอารมณ์กล่าวรายงาน พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวีกล่าวสัมโมทนียกถาจากนั้นนายกองค์การบริหาร